ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาตามหา unit ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาแบบสดๆร้อนๆเลย นั่นก็คือ Golden Camera Man กับ Golden Speaker Man ซึ่งสองตัวละครนี้สามารถหาได้ที่ตู้ gem กับงบที่พี่มีทั้งหมด หนึ่งแสนสองหมื่น gem กับการ trade ที่โคตรจะน่ากลัว มีแต่คนเอา unit เสกมาให้พี่ทั้งนั้นเลยครับ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วย ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ขอให้สุ่มทีเดียวได้นะครับน้องชาย และสำหรับใครที่สนใจที่จะเติม Robux หรือ gamepass Crystal Shop นะน้องชาย สามารถทักไปได้เลยที่เพจ พออัปเดตไวมันก็อัปเดตไวเกินครับ ไวแบบไวมากๆเลยนะ <laughs> คลิปซามูไรคือพี่เพิ่งลงไปครับ แม่งเอ้ยมาอีกแล้วนี่เลย ตัวละคร godly ใหม่ Golden Titan Cameraman ครับ แต่ตัวนี้คือเท่มากๆครับ ตัวละครระดับ mythic ครับ และ gem ของพี่ก็ฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยครับแสนสองน่าจะต้องได้ godly สักหนึ่งตัวแล้วนะ ถ้าไม่ได้นี่คือกูน่าจะผูกคอตาย คือหลายคนครับเขาบอกว่าพี่ครับต้องมาเปิดตรงนี้เว้ย เปิดตรงนี้คือเปอร์เซ็นต์นะมันจะเพิ่มครับ แต่ตรงนู้นคือไม่รู้เหมือนกันว่ามัน bug หรือเปล่าครับ ตรงนี้คือ หกเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเรามาตรงนี้ครับได้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเคครับพี่จะเปิดทีละสามนะทุกคน ถ้าเปิดทีละเก้านี่เกลือแน่นอนครับ เปิดทีละเก้าไปเลยครับทุกคน มา ได้ไหมเฮ้ย มาแล้วครับ mythic หนึ่งสวย อุ้ยสองตัวใช้ได้ครับ ไม่เอาดีกว่าครับทุกคน เปิดทีเยอะๆนี่ค่อนข้างจะสวยครับ ขออนุญาตเปิดทีละหนึ่งนะ โอ้โห legendary คือเยอะมากๆครับ แป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตขายตัวทิ้งก่อน mythic ออกมาแค่สองตัวเท่านั้นครับตอนนี้ <laughs> เฮ้ยมัน ห้าเปอร์เซ็นต์จริงหรือเปล่าวะดิ แป๊บหนึ่งนะแสนสองต่อรอบคือใช้เปิดโคตรแพงครับ ทีละสี่พัน สี่พัน มี เอฟ ซี เราด้วยครับ ขอบคุณมากเลยน้องชาย godly เอ้ย godly ออกมาแล้วสวย มันต้องอย่างนี้สิวะทุกคนยูฮูโคตรเจ๋งแต่พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโหดเลยครับ เอาจริงๆนะ ตัวนี้น่าจะไม่โหดสักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวพี่จะขอเปิดให้ได้อีกสักหนึ่งตัวนะ แล้วก็จะเอาไป trade ดู แต่ไม่รู้ก่อนว่าจะได้หรือเปล่านะหนึ่งตัว อุ้ย อันนี้คุ้มครับ โคตรคุ้มเลย เอ้ย มาอีกแล้วครับ สวย มันต้องอย่างนี้สิวะอ้าวขออีกตัวได้ไหม มาอีกหนึ่งตัว ให้เหลือสักเจ็ดหมื่นพอนะ อันนี้คือพี่พอแล้วนะทุกคน เหลือเจ็ดหมื่นพอดีครับ ขอวะ godly หนึ่งตัว มา ตัวสุดท้าย ขอแหละ จี เอ็ม มา โอ้ย ไม่มาวะทุกคน พอก่อน เดี๋ยวเราไปทำการสุ่ม buff กันดีกว่าครับ แป๊บหนึ่งนะ มี เอฟ ซี ของเราคนไหนทักทายเรานะ อ๋อ น้องคนนี้ทักทายเราใช่ไหม เอา legendary ไปแล้วกันนะน้องชายสองตัว ผลประกอบการของเราครับ ได้ godly มาทั้งหมดสองตัว แล้วก็ mythic mythic หกตัวครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไป เดี๋ยวขออนุญาตไปสุ่ม buff ก่อนครับทุกคน แล้วก็ทำการเอาไป trade กัน เท่าที่ดู status แล้วคือ sniper เท่านั้น เราก็ต้องมาเสีย gem กับตรงนี้ครับ น่าจะเสียเยอะเลยครับ โอเค sniper หนึ่งตัวสวย อ่าอีกหนึ่งตัวเป็น assassin นะ เอามาก่อนแล้วกัน ต่อไปก็เจ้า golden ตัวนี้ครับ ตัวนี้เอาเป็น buff อะไรก็ได้ครับ ขอเป็น buff สีส้มแล้วกัน น่าจะ trade ได้คุ้มๆหน่อย อ่า sniper ครับ สวย ตัวนี้พี่จะเก็บไปใช้ครับ โอเค ได้ sniper มาอีกหนึ่ง แล้วก็ตัวที่เหลือจะเอาเป็น buff ธรรมดาพอนะทุกคน ไม่ต้อง buff ดีเท่าไหร่ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปทำการ trade ครับ โอเค เอาเป็น buff ไกลๆมาเลยครับ อ่ะ ได้มาเป็น assassin sniper ครับ ตัวสุดท้าย แต่ก่อนที่จะไป trade ครับ พี่ขอลองดูความสามารถมันก่อนดีกว่านะ เพราะว่าถ้ามันดีคือเราก็จะเก็บเอาไว้ครับ ถ้ามันไม่ดีเราก็ trade ไปเลยครับ เพราะว่าตอนนี้มูลค่าน่าจะสูงอยู่นะ ตอนที่พี่กำลังอัดคลิปอยู่นี้เพิ่งลงคลิปซามูไรไปนะทุกคน ตัวเกมอัปเดตโคตรไว <laughs> พอมันจะอัปเดตไวก็ไวเกิน พอช้าแม่งก็ช้าเกินครับ แต่ว่าอัปเดตไวอะดีแล้ว เราจะได้ไม่ต้องเปื่อย ก็ตัวละครของมันก็ถือว่าดีนะทุกคน มันวางได้ทั้งหมดสี่ตัว passive ของมันก็คือถ้าเราฆ่า unit ได้เราก็จะได้ตังค์เพิ่มครับ เป็น double คล้ายๆกับ buff Super Payday นะทุกคน ก็เท่ากับว่าตัวเนี้ยมันมี buff Super Payday อยู่ในตัวเลยนะ ใช้เป็น buff sniper น่าจะโอเคครับ แล้วก็ skill ของมันต้องใช้ตั้ง สิบห้าเลเวลครับ ถือว่าค่อนข้างจะเยอะเลย ต่อไปครับ ขอวางตัวนี้ดูครับ ตัวละครระดับ godly โคตรเท่เลยครับ นี่ เฮ้ย เจ๋งจัด แต่การโจมตีของมันไม่แน่ใจว่าเป็น splash หรือเปล่าครับเดี๋ยวพี่ขออนุญาตอัพรัวๆเลยแล้วกันครับ แล้วก็ passive ของมันก็เหมือนกันครับ เรียกได้ว่ามี buff Super Payday อยู่ในตัวครับ ดี พี เอส ของเจ้า godly ใหม่ก็อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ แล้วก็ skill ของมันก็เลเวล สิบสอง ครับทุกคน ต้องเก็บกันยาวๆเลย โดยรวมแล้วถามว่าดีไหม ส่วนตัวพี่คิดว่าไม่ค่อยดีครับ มันไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน แค่มันเท่ครับ เอาตรงๆเลยนะ เท่อย่างเดียวครับ ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรเลย <laughs> ใช่ครับ unit ทั้งสองตัวนี้มีแค่ความเท่อย่างเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการโจมตี ดี พี เอส หรือ skill ก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะนะ เรียกได้ว่าเหมือนเป็น unit ธรรมดาเลยก็ว่าได้นะ แต่ด้วยความที่มันเป็น unit ใหม่ ความต้องการของตลาดนั้น มันค่อนข้างที่จะสูงกว่าปกติครับ มาดูกันว่าจะมีข้อเสนอไหนดีๆหรือเปล่า แต่พี่คิดว่าน่าจะมีข้อเสนอดีๆนะ เพราะว่ามันเป็น unit ใหม่ด้วย ลองเอา trade ดูครับ กับสามตัวนี้ ถ้าได้นี่คือหวานเจี๊ยบเลยนะ มีข้อเสนอมาแล้วครับ สามสี่ ข้อเสนอ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะทุกคน แต่พี่คิดว่ามันต้องได้มากกว่านี้เว้ย เราต้องโลภนิดหน่อยนะ อันนี้คือไม่ได้ครับผ่าน ขออนุญาตโลภนะทุกคน หลายคนอาจคิดว่าเฮ้ยพี่โลภเกินไปหรือเปล่า ใช่ครับ กูโลภครับ <laughs> เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งอัปเดตไง โอ้โห อันนี้คือไม่ได้ครับ กำเกิน Titan Gem เลย เอาแม้ทุกคน Titan Gem แต่พี่คิดว่า godly ใหม่ อ้าว เรียบร้อย มันยกเลิกไปแล้ว <laughs> ไอตัวนี้ไม่เอาครับ อันนี้ขอผ่านครับ อืม สำหรับตัวนี้ผ่านครับ โคเนอร์ผ่านครับ เอาไว้ก่อนเลยนะน้องชาย อ่า ยังไม่ได้ครับ ขอผ่านนะ ตอนนี้คือยังไม่เจอข้อเสนอไหนที่น่าสนใจเลยนะ แต่จริงๆอันนี้ก็คุ้มนะเว้ยทุกคนสำหรับตัวเนี้ย เฮ้ย cosmic แต่ว่าดีลเนี้ยพี่ขอ trade มาแล้วทุกคน เพราะว่าตัวละครนี้คือพี่อยากได้ครับ ยังไม่มีเลย และ buff ดีด้วย ขออนุญาตรับนะ เรียบร้อย มาหนึ่ง อันนี้ก็น่าสนใจนะ ตัดภาพมาในฝั่งของการฟาร์มครับ ซึ่งพี่ใช้เวลาในการฟาร์มค่อนข้างจะนานเลย เพราะว่า unit ตัวนี้มันสามารถวางได้แค่สองตัวครับ และแถม ดี พี เอส ของมันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น และการโจมตีของมันก็จะเป็นการโจมตีแบบเดียวเลยครับ มันทำให้พี่ใช้เวลาในการฟาร์มนานพอสมควรเหมือนกัน แต่ในที่สุดพี่ก็สามารถฟาร์มเลเวลจนครบครับ เลเวลสิบสองสักทีครับ เก็บเลเวลโคตรนานเลย เดี๋ยวลองใช้กันเลยดีกว่าครับ ทำอะไรได้ เฮ้ย ปล่อยลำแสงที่อกใช่ไหม ใช่อะแค่เนี้ย เอาดีๆ <laughs> ความสามารถของมันก็คือปล่อยลำแสงที่อกครับ เป็นเวลา ห้า วินาทีครับ โคตรกำครับ เทๆออกไปให้หมดเลยแล้วทุกคน <laughs> ตัวละครมีดีแค่เท่ครับ ที่เหลือกำหมด ตอนแรกที่พี่อ่านคำอธิบายของ skill พี่โอคิดว่า skill ของมันนั้นจะเป็นคล้ายๆกับเจ้าเคาน์เตอร์ครับ แต่ความโหดของมันนั้นไม่ใช่เลยครับทุกคน ตัดภาพไปที่ตลาด trade กันต่อครับ แต่เหลือจะเชื่อเลย ผู้เล่นส่วนใหญ่ที่มา trade กับพี่ครับ จะชอบเอา unit ที่มีลายเซ็นเจ็ดเจ็ดเจ็ดเป็นลายเซ็นอัปมงคลสำหรับพี่ มาทำการ trade ให้กับพี่ครับ แต่มันก็มีอยู่ดีลหนึ่งที่พี่คิดว่าคุ้มครับ และพี่ก็ได้ทำการ trade มันมาเฮ้ย อันนี้ตัวอะไรวะทุกคน ตัว Exclusive ดี เจ เหรอ เดี๋ยวนะ มันมีตัวขาย Robux ด้วยเหรอ อ๋อ มีด้วยครับทุกคน อย่าบอกนะว่ามันเป็นตัว buff เฮ้ย น่าสนใจอยู่นะทุกคนตัวนี้ แต่ว่าเราใช้ Robux ซื้อได้ครับ อันนี้ผ่านครับ อืม อันนี้ผ่านก่อน อันนี้ก็ผ่าน อืม ซามูไรดีนะ แต่ว่าผ่าน โอ้ย อีกา โอ้ไลเซนเซกไปเลย สำหรับตัว mythic ตัวไหนที่ข้อเสนอที่น่าสนใจคือพี่จะ trade ไปเลยครับ เพราะว่ายิ่งทิ้งไว้นาน คนมันก็จะครอบครองเยอะครับแล้วมันก็ทำให้มูลค่าของมันตกลง ยังครับ ยังไม่ได้ ต้องดีกว่านี้ มีดีกว่านี้ไหมขอแบบดีกว่านี้ เฮ้ย อันเนี้ย อันเนี้ยได้นะทุกคน เอาเลย ตัวเติม Robux ครับ อันนี้อะไร อันนี้ไม่เอา อยากได้ cosmic สักสองตัว ขอไปปฏิเสธแล้วกัน ผ่าน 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 อันนี้ดีนะทุกคน ไททันคอม พี่ก็ไม่มีเหมือนกัน นี่แหละ เอาเลย พี่ว่า trade ไปเลยดีกว่าครับ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย ยังไงก็ไม่มีราคา trade ไปเลย โอ้ยไลเซนเซกไปเลยกลัว <laughs> กลัวก็กลัวเจ็ดเจ็ดเจ็ดเฮ้ย อันนี้คุ้มครับทุกคน ซามูไร เอามา สวย อ่า ตอนนี้ก็ตัวละครระดับ mythic ของพี่หมดไปแล้วนะ เหลือตัวละครระดับ godly ครับ ยังขายไม่ออก <laughs> ไม่ใช่ยังขายไม่ออกดิ ยังไม่มีดิวไหนที่พี่ถูกใจครับ ถ้ามีดิวที่พี่ถูกใจคือพี่ก็ trade ไปแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห ไลเซนเซกไปเลย นี่ไงข้อเสนอดีๆ ไททันขอบ โอ้ย ไลเซนเซกกลัว โอ้โหโอ้โห buff master ว่ะทุกคน อุ้ย super payday เฮ้ย ตัวนี้น่าสนใจว่ะ มี buff master ด้วย เดี๋ยวนี้ก็ลังเล ปุ่มเขียวดีไหมทุกคน สาม สอง หนึ่ง ยัง ยังไม่เอา โอ้โห ข้อเสนอมารัวๆครับ ขอเช็คทีละคนเลย เอ้ย นี่น่าสนใจแต่ว่าตัวมันโดน nerf ครับ ไม่เอา โอ้โห อันนี้ยังครับ อุ้ย อันนี้เยอะจัด เฮ้ย มีตัวที่เราอยากได้ด้วยครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวนี้เก็บไว้ เฮ้ย โอ้ย ไรเซนเซกลัว เออ มันยกเลิกไปแล้วดีอ๋อ อันนี้ผ่านเลย เฮ้ย เอ้ย อ่ะ master เออ ไลเซนเซก เอาไงดีวะทุกคน เฮ้ย ไม่กลัว ไลเซนเซก เอามาก่อนละกันครับ ค่อยเททิ้ง เรียบร้อย godly ตัวสุดท้ายไปแล้ว ได้มาครับ ไลเซนเซก <laughs> เฮ้ย พี่คิดว่าพี่ต้องเอาไป trade ออกแล้วทุกคนตัวเนี้ย ต้องเอาไป trade ออกครับ เจอกันใน อี พี หน้าครับ trade ออก ต้องเอาออกจาก ไอ ดี แน่นอน อัดต่อจากคลิปนี้เลย